สวัสดีค่ะ วันนี้ได้อ่านข้อความข้อความหนึ่งนะคะ น่ารักดี มีหญิงชราคนหนึ่งนะคะ อาศัยลำพังอยู่ในบ้าน คิดถึงตัวเองเลย <laughs> อยู่ในบ้านซอมซ่อ แต่ดาไม่ได้อยู่ในบ้านซอมซ่อนะคะ อยู่ในบ้านหลังใหญ่เลย ทุกเช้าก่อนออกไปทำงานเธอจะสวดภาวนา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่ และสิ่งต่างๆในชีวิต วันหนึ่ง มีเพื่อนบ้านย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆ เขาเป็นผู้ชายนะคะ เขาก็ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า และเมื่อเขาได้ยินเธออธิษฐานทุกเช้า เขาเริ่มรู้สึกอึดอัด แล้วก็วางท่าทางเป็นศัตรูเลย ผู้ชายที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะ ก็อดทนต่อการสวดอ้อนวอนของผู้หญิงคนนี้จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้ยินผู้หญิงคนนี้นะคะ ยืนอธิษฐาน นอกระเบียงว่า พระเจ้าที่รัก พระองค์ทรงทราบว่าลูกตกงาน และอาหารในบ้านของลูกก็หมดลงแล้ว ลูกไม่มีอะไรจะกิน โปรดส่งบางสิ่งบางอย่างมาให้ลูกด้วยเถอะ เพื่อนบ้านคนนี้นะคะ ก็ตัดสินใจว่าจะเล่นตลกกับผู้หญิงคนนี้ จึงไปซื้ออาหารใส่ถุงใบใหญ่เลยนะคะ แอบไปวางไว้ที่บ้านของหญิงชราคนนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนตัวอยู่ตรงมุมบ้าน เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป สักพักผู้หญิงคนนั้นก็ออกมา เห็นอาหารวางอยู่หน้าประตูนะคะ เธอก็รีบขอบพระคุณพระเจ้าอย่างตื่นเต้น ชายคนนั้นก้าวออกมาจากมุมบ้าน ที่ซ่อนตัวแล้วพูดว่า เจ้าคนโง่ ไม่มีพระเจ้าหรอก พระเจ้าไม่ได้เป็นคนจัดเตรียมหรอก อาหารนั้นที่ให้เจ้า ฉันนี่แหละเป็นคนซื้อให้ เขาหัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ชอบใจในการลวงของเขานะคะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ตกใจอย่างใดเลย กลับพูดต่อไปว่า พระเจ้า ตอนนี้ลูกรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ในพระคัมภีร์เป็นเรื่องจริง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และทรงพลังเกินกว่าจะประมาณได้ พระองค์ไม่เพียงแต่จัดหาอาหารให้ลูกเท่านั้น แต่ยังให้ปีศาจเป็นคนซื้อและเป็นคนนำมาส่งด้วย <laughs> น่ารักนะคะ พระวจนะข้อหนึ่งบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงจัดเตรียมสำรับต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์ ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นปีศาจนะคะ แต่ว่าถ้าวางตัวเป็นศัตรูกัน คุณยายคนนี้ก็เลยเรียกแบบนี้นะคะ ขันน้ำของข้าพระองค์ก็เปี่ยมล้นอยู่ แน่ทีเดียวความดีและความรักอันยั่งยืนจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอด วันชีวิตของข้าพเจ้า พระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นนะคะ เมื่อเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า คิดถึงตอนที่ โมเสสพาคนออกจากอิสราเอลนะคะ พระเจ้าก็ประทานมานาให้กับชาวอิสราเอล หล่นลงมาแบบ เหมือนน้ำค้างอะค่ะ เหมือนหิมะ เหมือน เหมือนลูกเห็บอะค่ะ หล่นลงมาเป็นอาหารให้กับอิสราเอลนะคะ เกี่ยวข้องอะไรกับคริสเตียนคะ พระเจ้าก็ทรงเลี้ยงดูคริสเตียนและเลี้ยงดูมนุษย์ทุกคนที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าอวยพรค่ะ